ได้ขึ้นโรงพักกันเนี่ยไปไหนแล้วคนขึ้นโรงพัก
นั่นแหละ
โอ้ย
ไป
ไม่ห้าม
ไปไหนแล้ว
อะไร เดี๋ยวสตาร์ถ้าไปขึ้นโรงพักเป็นยังไง
เออ
ป้าแตมคะ
ไปขึ้นโรงพัก
ขอแก้วหน่อยค่ะป้าแตม
แล้วอาจารย์วัชรพลไปอัดมา ฮะ โอ้ยอันนี้เอาเพื่อนมาร่วมกับ ทำอะไรที่ไหนรู้หมด
เหลือละเก้าสิบเก้า
เดี๋ยวเก้าสิบเก้าบาท
ไปเที่ยวครับไปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
สาวฝั่งของสาวฝั่งโขงปองพิดาน่ะขึ้นต้นว่าไง
บางโขงมายามแดง
เฮ้ยปองพิดา
โอ้ยตายมือชง
สาวฝั่งโขง
ไม่ได้
ผมยังไม่เกิด
เรารู้จักแต่ของพุ่มพวง
สองฝั่งโขงไปยุไปยุส่งมา
พอแล้วกระมังค่ะ
เพลงใหม่ดีกว่าเนอะ
มันยังไม่หมดเลย
เมาหรือยัง
ข้ามลงอะไรหน้าเหรอ
ไม่เมา
สาวฝั่งโขง
พูดความในใจให้บัวหน่อยสิคะ
บัวคือเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นเพื่อนชาวต่างชาติที่ดีที่สุดคนหนึ่ง
ค่ะ
I love you บัว
นั่นด้วยสัญลักษณ์ด้วยสัญลักษณ์สัญลักษณ์นิดนึงสัญลักษณ์
นั่งตาลชนะ
I love you บัว
ตาล
โอ้ยมืนมนมืนมน
เอาใกล้ใกล้ใกล้
I know
I know ใช่ไหมคะ
ตาล
I love you
วันนี้
นี่
นั่นเห็นไหมล่ะคุณพี่